ครับเรือนนี้เป็นเครื่องนาฬิกาไซโก้ การซ่อมก็จะมีนี่นะครับ พวกนี้แกนจักรจะหนีศูนย์หมดเลยนะครับ เราต้องนี่นะครับ หนึ่งจุดนะครับ ก็จุดตามที่มาร์กไว้ครับ สอง สาม สี่ นี่ครับ ก็ด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเยอะ นี่ อ่า จุดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เยอะเลยครับนี่อย่างนี้เรียกว่า แกนหลวมนะครับ ก็จะทำการตัวไหนเยอะก็จะใส่บูทไปใหม่ ตัวไหนที่ไม่มากก็จะย้ำไปนะครับ เครื่องไซโก้รุ่นนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เสียนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เป็นอาการเฉพาะนะครับของตัวเครื่องรุ่นนี้เลย ใครมีก็อย่าลืมดูว่าหลวมหรือเปล่า ทำการแก้ไขกันนะครับ อย่าให้มันหลวมมากแล้วจะลำบากในการซ่อมครับ